เป็นไง โปรโมทเพลงตัวเอง
โปรโมทโปรโมทนิดนึง
อ่าครับผมกันกันกันเชิญพี่ด้วยป่ะ
เอาเชิญเชิญด้วยเชิญด้วยครับขอโทษทีครับ
ขอเบียร์เขาฝั่งนี้บ้าง
ครับ
นี่ครับ
ครับ รู้สึกไหม
รู้สึกขอขอผมขอบ่นอะไรอย่างหนึ่งได้ไหมครับ
อ่าอ่า
รู้สึกวันนี้ผมจะบ่นเยอะนะ วันนี้ใครมีใครมีใครรู้สึกว่าไฟแรงมากบ้างไหม วันนี้ไฟแรงมากเลยนะครับ
มีคนแอบดีใจค่ะ มีคนแอบดีใจอยู่ในมุมมืดมืดมืดของเขามุมมืดมืดของเขา
โอ้โห
ไม่ใช่
โอ๊ย
คราวที่แล้วเขาสองคนนี้คราวที่แล้วเขาสองคนนี้นี่ตอนที่เราไปชลบุรีด้วยกันอ่าเขาบอกว่าชอบอาบแดดวันนี้ทางทีมงานเขาเลยจัดให้หนักเลย
เขาจัดให้เลย ด้วยกันและเกตโดยเฉพาะ
ชอบไหม
คุณสองคนมีอะไรจะแก้ตัวไหมคะ ก็ขอขอบคุณทีมงานมากๆเลยนะคะ
ถึงถึงกันจะดำนะครับแต่ว่ากันก็
ดี
กันก็ดำครับกันก็ดำกันก็มืดเลยครับ อ่ะแต่วันนี้ก็เวทีก็สูงอยู่นะ ดีแล้ว ดีแล้วดีแล้วดีแล้วเพราะว่าอาจจะกลัวว่ามองไม่เห็นคนบางคนแถวนี้ไงครับ
อ๋อ
เฮ้ยยังไม่ได้ว่าอะไรเลย ยังไม่ได้ว่าอะไรนะครับ
อันครับ ครับเมื่อกี้ลิศอุตส่าห์เงียบๆไม่กัดกันแล้วนะครับ
เอาแล้ว
การกัดลิศจะดูเหมือนลิศเตี้ยเลยนะครับ
ไม่เรารักกัน
ไม่ไม่ดูเหมือนละ
รักกันทุกคนครับ
อ่ะเอาพอหอมปากหอมคอถึงพวกเราทุกคนเนี่ยจะแบบว่ามีแบบว่าเนี่ยเล่นกันขำๆชอบกัดกันหยอกกัน
ไม่ไม่ไม่เล่นครับอันนี้จริงๆเล่นจริงๆจริง
ไม่ไม่ไม่แต่เรื่องจริงหรือเปล่าคะว่าที่พี่การตัวเท่าพี่ลินเลยเนี่ย
ฮะ
เรื่องจริงหรือเปล่าที่ไม่เล่นเนี่ยพี่การตัวเท่าพี่ลินเลย
เกณฑ์ครับ
ก็ไปว่าเขา
ผมว่าเราเปลี่ยนเรื่องดีกว่าครับ
ค่ะ อ่ะล้อเล่นล้อเล่น
ถึงพวกพี่จะไม่ได้สูงที่ส่วนสูงนะครับแต่พวกพี่ก็สูงที่จิตใจและศักดิ์ศรีครับ
เกตเอ้ยไม่ใช่ลิศลิศลิศ ลิศ
คนดำกับคนเตี้ยด้วยกันเป็นอยังนี้เลยเว้ย
ลาเล่นลาเล่นลาเล่น
ไปดีกว่า
ไม่ไอ้บอกว่าทำไมไอ้บอกไอ้ไม่ไปเกณฑ์ไปคนเดียว
ได้
ลาเล่นโชคดีนะเกม
อ่ะก็อย่างที่ว่าพวกเราเนี่ยชอบแบบว่าอาจจะหยอกเล่นกัดกันเล่นอย่างนี้แหละครับแต่ว่าถึงยังไงนะครับพวกเราเดอะสตาร์ของทุกคนก็รักกันแบบว่ายังไงก็รักครับ